เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ บริษัทลอตเตอรี่ทงแฮงลอตโต้ เปิดเผยเรื่องราวของคุณเอ ผู้ถูกรางวัลลอตเตอรี่สแคตการ์ดรุ่นที่ หกสิบเอ็ด สปีโต้ สองพัน เป็นเงินรางวัลมหาศาลกว่า สองพัน ล้านวอน หรือประมาณเงินไทย ห้าสิบสี่ ล้านบาท โดยที่ภรรยาของเขาเป็นคนขูดรางวัลนี้ โดยคุณเอเล่าว่าเขาและภรรยาซื้อลอตเตอรี่เป็นกิจวัตร โดยภรรยาชื่นชอบสปีโต้มาก ซื้อเล่นเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง และคราวนี้เธอเป็นคนขูดการ์ดจนถูกรางวัลที่หนึ่ง พอเขากลับจากซื้อของ เธอก็รีบโชว์ลอตเตอรี่ให้ดู ถามว่านี่ถูกรางวัลจริงไหม แล้วเราสองคนก็กอดกันทั้งน้ำตา ดีใจจนพูดไม่ออก และที่กลายเป็นไวรัลยิ่งกว่า คือความฝันของภรรยาของเขา เพราะเธอฝันเห็นนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างบยอนอูซอกก่อนหน้าวันถูกรางวัลค่ะ โดยเขาเผยความรู้สึกพร้อมขอบคุณบยอนอูซอกที่นำโชคมาให้ครอบครัวเขาว่า ในฝันเขาปรากฏตัวกลางฮอใหญ่ มีแสงรัศมีล้อมรอบ เขาเรียกชื่อภรรยาผมเสียงดังในงานแจกรางวัล และยื่นของขวัญให้พร้อมกับกอดเธอ เรื่องนี้กลายเป็นกระแสร้อนในโซเชียลอย่างรวดเร็วเลยค่ะ โดยชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่น บางก็บอกว่าอูซอก ฉันกำลังฝันถึงเธออยู่เลยนะ ฉันฝันถึงเธอบ่อยมาก ทำไมไม่ถูกรางวัลบ้าง ด้านบยอนอูซอกก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในโพสต์เกี่ยวกับข่าวนี้ผ่านโซเชียลมีเดียด้วยว่า โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวจะวิ่งไปหาเลย ซึ่งเรียกเสียงหัวเราะจากแฟนๆได้อย่างถล่มทลายเลยค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN